ฝึก Chin up ไปกับแอดมินชายครับ ก็ chin up อ่ะก็คือตอนนี้ปลดล็อกแล้วนะครับ ได้ประมาณสามครั้งครับ ก็ ถามว่าเดี๋ยวจะทำให้ได้เยอะกว่านี้ไหมก็คือตอนนี้ก็ทำได้ครับ แต่ว่าทีนี้จะ โปรแกรมผมจะวางโปรแกรมใหม่ให้เขาครับ ก็จะเพิ่มการฝึก HIIT ท่าพุ่งหลังไปสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับเพราะว่ารู้สึกว่าไขมันตรงท้องส่วนล่างครับ มันเริ่มตันแล้วครับ มันออกไม่ได้แล้วครับ แล้วทีนี้มีหลักการเดียวครับหนึ่ง ต่อให้คุณกินแคลอรี่ครับ ติดลบครับ calorie deficit ครับ เนี่ยครับ บางคนมันมันจะถึงแบบถึงจุดตันครับ เขาจะให้ให้ทำการกลับมากินใหม่นะครับ แต่ที่ผมดูนะ คือไม่ต้องกลับมากินครับ ผมจะเพิ่มการฝึก HIIT เข้าไปครับ เพราะว่าปกติพี่เขาก็ไม่ได้ฝึก HIIT อยู่แล้วครับ ฝึกก็คือเฉพาะฝึกขาอย่างเดียวครับ ผมก็จะเพิ่มไปให้โปรแกรมครับ เอาแบบฝึกกันพุ่งหลังกันเพียวๆเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมาจัดโปรแกรมการฝึกใหม่หมดครับ ของพี่ก็คือ ก็คือวันแรกนะผมจะผมดูแล้วครับ จุดจุดอ่อนของพี่ก็คือการฝึกพูอัพแบบดึงข้อพวกนี้ครับ ผมจะเอาการฝึกหลังครับ การดึงข้อครับมาเปิดเป็นวันแรก ส่วนวันที่สองผมก็ดูก่อนว่า จะให้ให้เดี๋ยวผมจะออกแบบตารางใหม่ครับ วันที่สองผมจะดูว่า จะให้ฝึก HIIT พุ่งหลังเลยไหม หรือว่าจะปรับเปลี่ยนการการเป็นฝึกฝึกอก แต่ผมดูนะผมจะให้ฝึกพุ่งหลังวันที่สองนะครับ แต่พอวันที่สามปุ๊บก็จะให้พักพักพักก็คือ cardio เบาๆครับ นะครับ วันที่สี่ครับก็คือมาฝึกอกนะครับ พอวันวันที่ห้าครับ ก็มาฝึกแกนกลางลำตัวครับเนี่ยครับ วันที่หกก็ให้ cardio เบาๆครับ วันที่เจ็ดก็ฝึกขานะครับ ก็ทำวนแบบนี้วันที่แปดก็พักครับ cardio ครับก็จะวนประมาณนี้ครับ ตารางการฝึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ คุณจะไปเอาตารางการฝึกคนอื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าจุดอ่อนจุดแข็งก็คือความแข็งแรงของร่างกายแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ผมดูนะครับ ผมต้องเอาวันฝึกดึงข้อฝึกหลังมาไว้เป็นวันแรกครับ วันที่สองก็คือเป้าหมายที่สองก็คือการฝึก HIIT เลยครับ เอาไขมันออกครับมาไว้วันที่สองครับ วันที่สามพัก วันที่สี่ฝึกอกครับ วันที่ห้าฝึกแกนกลางลำตัวครับ วันที่หกพักครับ cardio ครับ วันที่เจ็ดก็คือปิดท้ายก็คือเนี่ยครับ ก็ที่เนี่ยผมอ่านโปรแกรมคร่าวๆนะครับ ก็โปรแกรมพี่เขาจะไม่เหมือนใครนะครับ อย่างคนอื่นก็ก็คือเดี๋ยวน้องอีกคนผมก็ผมก็จะปรับให้คล้ายๆกันครับ ไอ้นี่เราก็มาฝึกดึงข้อครับในวันวันพักประมาณนี้แหละ วันพักก็เราฝึกได้นะครับ แต่ ก็คือผมจะอธิบายว่าในวันพักอ่ะคุณจะมาซ้ำการฝึกในรูปแบบเมื่อวานไม่ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเนี้ยครับ อย่างเมื่อวานคุณฝึก ฝึกดึงข้อครับวันนี้คุณจะมาลองดึงข้อไม่ได้ครับ คุณต้องก็คือให้เลทให้ไปประมาณทักสองถึงสามวันครับ ให้กล้ามเนื้อมัน recovery ฟื้นตัวให้ทันก่อนนะครับ ถึงจะมาทดสอบได้ครับ เนี่ยครับ ก็ตอนนี้ก็คือใช้ยางยืดครับ เดี๋ยวผมก็จะมาปรับโปรแกรมดีไซน์โปรแกรมให้ให้ใหม่ครับ เนี่ยครับ เอาแบบดึงข้อให้ให้ perfect อะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ฝึก Chin up อยู่ครับ ผมว่าไอ้ ความยืดหยุ่นของร่างกายมันก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ การที่ว่าดึงข้อไม่ได้ครับ มันมันมีหลายปัจจัยครับ แกนกลางลำตัวก็ต้องแข็งแรงเช่นกันนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวก็รอผมปรับโปรแกรมเดี๋ยวผมจะเขียนโปรแกรมก็คือในในบอร์ดผมมีบอร์ดใหญ่อยู่ก็ที่บ้านนะ ผมจะออกโปรแกรมให้ให้พี่เขาใหม่ครับเนี่ยครับ ไม่มีคำว่าสายครับสำหรับการดูแลสุขภาพตัวเองครับ ออกกำลังกายในวัยห้าสิบปีนะครับ